น่ารักไม่ไหว เก้า-เชา ควงคู่ออกทริปอวดช็อตหวานสุดมุ้งมิ้ง in love ยืนหนึ่งไม่น้อยหน้าใคร สำหรับนางเอกสาวเก้า สุภัสสรา หลังจากเปิดตัวหวานใจเชา ชวลิต ก็มักจะมีโมเมนต์หวานออกสื่ออยู่บ่อยครั้ง หวานฉ่ำเสมอต้นเสมอปลาย มีวันสำคัญต่างๆ ก็จัดเซอร์ไพรส์ให้กันตลอด ดูท่ารักครั้งนี้ของทั้งคู่จะไปได้สวยเลยทีเดียว ล่าสุดก็ตอกย้ำความหวานอีกครั้ง เมื่อคู่รักเก้า-เชา ควงคู่ไปเที่ยวชิลๆสูดบรรยากาศธรรมชาติที่สวนผึ้ง พร้อมเผยช็อตหวานน่ารักมุ้งมิ้ง ตามประสาคนคลั่งรัก พร้อมเขียนแคปชั่น ว่าแต่ทริปคลายล็อกแบบนี้ จะมีอะไรพิเศษไหมนะ ว่าแล้วไปชมภาพกันเลยค่ะ